อย่ามัวนอนตื่นสาย อย่าได้อายทำกิน อย่าไปหมิ่นเงินน้อย อย่านอนคอยวาสนา อย่าเสวนากับคนชั่ว เราอย่าไปมั่วกับอบายมุข อย่าไปชิงสุขก่อนหาม อย่าปร่ามก่อนทำ อย่ารำก่อนเพลง อย่าข่มเหงผู้น้อย อย่าคอยแต่ประจบ อย่าเลือกคบแต่เศรษฐี อย่าเอาดีแต่ตัว อย่าชั่วแต่ผู้อื่น อย่าฝ่าฝืนกฎระเบียบ อย่าเอาเปรียบสังคม อย่าไปชื่นชมคนผิดก็อย่าไปคิดเอาแต่ได้ อย่าใส่ร้ายคนดี อย่ากล่าววจีมุสา อย่านินทาพระสงฆ์เจ้า อย่าขาดเขาเมื่อเรามีทุกข์ อย่าไปสนุกกันจนลืมตัว อย่าเกรงกลัวงานหนัก อย่าไปพิทักษ์พาลชน อย่าลืมตนเมื่อมั่งมี อันตัวพ่อชื่อว่าพระยาตาก ทนทุกข์ยากกู้ชาติพระศาสนา ถวายแผ่นดินให้เป็นพุทธบูชา แด่พระพุทธศาสนาสมณะพระพุทธโคดม ให้ยืนยงคงถ้วน 5,000 ปี สมณะพราหมณ์ชีปฏิบัติให้พอสม เจริญสมถวิปัสสนาพ่อชื่นชม ถวายบังคมรอยบาทพระศาสดา คิดถึงพ่อพ่ออยู่คู่กับเจ้า ชาติของเราคงอยู่คู่พระพุทธศาสนา พุทธศาสนาอยู่ยงคู่องค์กษัตรา พระศาสดาฝากไว้ให้คู่กัน ระบือเกียรติเกรียงไกรในสยาม สมญานามนักสู้ผู้กล้าแข็ง สละชีพยอมพลีชีวินแม้สิ้นแรง ดาบกวัดแกว่งยืนหยัดสู้ศัตรูไทย ทหารเอกเฉกเช่นเงาพระเจ้าตาก เป็นคู่ยากคู่รุกรบจบสมัย วีระบุรุษสุดกล้าพระยาพิชัย สถิตในใจทุกดวง ของปวงชน เหล็กน้ำพีลือเรื่อง เมืองรางสาดหวาน บ้านพระยาพิชัยดาบหักถิ่นศักดิ์ใหญ่ของโลก ผืนแผ่นดินถิ่นป่าสายธาราภูมิปัญญาพระพุทธศาสนา โปรดช่วยกันรักษาสืบสานเอาไว้ให้ลูกหลาน ก็ขอนอบน้อมต่อองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าทุกๆพระองค์พระธรรมพระสงฆ์ พระเถรานุเถระขอความเจริญในธรรมแก่ญาติโยมทุกคนทุกท่านนะจ๊ะ ที่เข้ามาทักทายมาชื่นมาชมมา รับฟังรายการธรรมะของเรา หลายคนหลายท่านคุณโยมธัญพัฒน์คุณโยม ทองพัว คุณโยม พี่โอ๊ต และก็ นี่คุณโยมวิภารัตน์ เจริญพร คุณโยมสันทยา โมทนาสาธุด้วย วันนี้ โยมแม่ติ๋มคงฟัก โยมแม่รัตดาจันตรงแม่แสงแก้ว ขวัญชัยคำมิ่ง อีกหลายๆท่านก็แล้วกัน วันนี้ญาติโยม ก็ มี คำเขาพูดกันบ่อยๆว่าเรื่องของการตัดกรรม <laughs> โยมมาสนทนาจะตัดกรรมอย่างนู้นจะตัดกรรมอย่างนี้ช่วยตัดกรรมให้หน่อย ช่วยต่ออายุให้หน่อย ช่วยสวดด้วยให้หน่อยพรมน้ำมนต์ให้หน่อยอาบน้ำมนต์ให้หน่อยตัดกรรม คุณโยม กันปางเจริญโมทนาบุญด้วยเมื่อวานก็อนุโมทนาบุญนะร่วมบริจาคปัจจัย มา500 บาทอนุโมทนาบุญด้วยนะจ๊ะ เรื่องของการตัดกรรมเนี่ย ไม่มีใครไปตัดกรรมให้เราได้นอกเสียจากตัวเราเองนะโยมนะ แต่ที่ทำกัน ไม่ว่าจะเป็นพิธีในการสืบชะตาหลวงสืบชะตาราศีสะเดาะเคราะห์ต่อชะตาโน่นนี้นั่น ก็เป็นการสร้างบุญให้แก่ตัวเรา คุณโยมกฤชนิพาโมขรัตน์ กราบนมัสการเจ้าข้าหลวงพี่ เจริญพร ดีใจขึ้นมาหน่อยเรียกหลวงพี่ นะ ต้องรู้จักกันคุณโยมสิริพร แสงรัศมี เพราะกรรมที่เราได้กระทำมาแล้ว ในอดีตเนี่ย ก็เป็นเรื่องที่ผ่านมาแล้วจะให้เราไปรบร้าง ไอ้กรรมเก่าที่เราได้กระทำมานั้นก็เป็นเรื่องยากญาติโยม เหมือนเราเอาสีไปทาบ้านนั่นนะ เราต้องการจะ ใช้สีใหม่ไปทาเอาสี ครีมไปทาเข้าไว้ต่อไปจะใช้สีชมพูนะ ก็แค่ไปขัดขัดมันก็ยังมีอยู่นั่นแหละแล้วเราก็ทาทับไปถามว่าสีเก่ายังอยู่ไหมก็ยังอยู่นะ สีใหม่ที่ทามันแจ่มเจิดจ้าสว่างไสว คราวนี้กรรมของเราก็เหมือนกัน ถ้าเราจะตัดกรรมก็หมายความว่าเราจะไม่ไปทำกรรมเก่าซ้ำๆเดิมๆนั้นต่อไปแล้ว เช่นว่า เราเป็นนักเลงสุราเป็นนักเลงการพนันเป็นนักเลงเจ้าชู้เที่ยวกลางค่ำกลางคืนขี้เกียจขี้ค้านการทำงาน หรือชอบอิจฉาริษยาตาร้อนชอบโกรธชอบเกลียดคนโน้นคนนี้ เราได้ศึกษาธรรม เราได้ประพฤติธรรมเราได้ปฏิบัติธรรม เราพากัน ลดละเลิก ในสิ่งเหล่านั้นแล้วเรียกว่าตัดกรรม <laughs> ฉันเป็นคนไม่โกรธแล้วเดี๋ยวนี้เป็นไม่คนไม่โลภแล้วไม่อิจฉาไม่เห็นแก่ตัว กรรมชั่ว ต่างๆนานาเนี่ย หรือเรียกว่าพฤติกรรมนั่นแหละโยม พฤติกรรมเป็นคนชอบอิจฉาริษยาตาร้อนเป็นคนชอบโกรธหงุดหงิดโมโหงุนง่าน นู่นนี่นั่นสารพัดวิตกกังวลสารพัด นะไม่ว่าเรื่องอะไร เราก็ละในสิ่งเหล่านั้นเมื่อเราได้มาฟังเทศน์ฟังธรรมเราศึกษาธรรมะเราปฏิบัติธรรมะ แล้วมันส่งจิตส่งใจของเราให้มันสูงมันส่ง เอางี้กันแล้วกันว่าเรามั่นคงในศรัทธาคือความเชื่อเรื่องบาปบุญคุณโทษ เรามั่นคงในสัมมาทิฏฐิมีความเห็นชอบประกอบดี เรามีความเชื่อมั่นในศีลของเราที่ได้รักษา เราเชื่อมั่นในทานที่เราได้กระทำทุกวันเราเชื่อมั่นในการสวดมนต์ไหว้พระนั่งสมาธิ เราทำอย่างนี้เรียกว่าประกอบกรรมดี เราทำกรรมดี เราละเว้นกรรมชั่ว ญาติโยม ไม่ว่าจะเป็นกรรมอะไรก็ตามที่เรียกว่าเป็นความชั่วหรือเรียกว่าบาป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 ไอ้บาปนั่นแหละละให้ได้ทุกวัน อย่าให้เกิดแก่ใจของเราอย่าให้เกิดแก่วาจาของเราอย่าให้เกิดแก่กายของเรา เรียกว่า ทำกายของเราให้สุจริตวาจาให้สุจริตแล้วก็ใจของเราสุจริตญาติโยม นี่เรียกว่าตัดกรรม นะไอ้กรรมชั่วต่างๆนี่เราไม่ทำแล้ว เราหยุดแล้ว นะที่พระพุทธเจ้าได้ทรงตรัส กับพระองคุริมานนะ บอกว่าเราหยุดแล้วท่านนั่นแหละยังไม่หยุด ท่านองคุริมานก็บอกว่าท่านหยุดที่ไหนท่านยังเดินอยู่ท่านยังวิ่งอยู่ยังมาโกหกว่าหยุดอีก พระพุทธเจ้าก็บอกว่าเราหยุดที่จะประหัตประหารชีวิตผู้อื่นแล้ว เราหยุดในการกระทำความชั่ว เราหยุดในการทำบาปเราละบาปทั้งหลายทั้งปวงทั้งหมดแล้ว เราจึงเป็นผู้หยุดแล้ว แต่ท่านนั้นเป็นผู้ที่ไม่หยุด ยังไล่เอามีดไล่ฟันเราอยู่เนี่ย ยังเข่นฆ่าคนโน้นคนนี้อยู่นั่นแหละท่านเป็นผู้ไม่หยุด ไม่หยุดอกุศลไม่หยุดบาปไม่หยุดความชั่ว ยังเบียดเบียนบีทาเข่นฆ่าคนอื่นเขา เรียกว่าไม่หยุดกรรมชั่วแต่เรานี่หยุดกรรมชั่วแล้วโยม เนี่ย องคุริมานได้ฟังเช่นนี้เกิดปัญญาขึ้นมาว่าโอ้จริงด้วยสิ เรายังเอามีดไล่ฟันพระพุทธองค์อยู่จะตัดเอานิ้วมาเนี่ย เห็นผู้ใดใครผู้หนึ่งก็ฟาดก็ฟันตัดนิ้วเขาหมด <laughs> เราเป็นผู้ไม่หยุด เรามีความโลภความโกรธและก็ความหลงครอบงำจิตใจของเราอยู่นะ คุณครูพัชรีชูช่วยสาธุนะจ๊ะ ลูกวีรัตน์แก้วภัยสาธุข้าหลวงพ่อเอาหายหรือยังนะ ไข้โควิด เราหยุดแล้ว และญาติโยมศรัทธาสาธุชนทั้งหลายถ้าอยากจะหยุดกรรมเนี่ยวันนี้ ยังโกรธอยู่ไหมยังโลภอยู่ไหมยังหลงอยู่ไหม ถ้ารักโลภโกรธหลงอยู่เนี่ยก็หยุดมันซะ เราจะได้ตัดกรรมชั่ว ยังโกรธคนโน้นยังเกลียดคนนี้ยังอิจฉาคนนั้นยังริษยาคนนี้ยังตามล้างตามผลาญจองเวรจองกรรม ด่าว่าติฉินนินทาใส่ร้ายป้ายสี สารพัดเนี่ยอยู่ในใจของเราเนี่ย มันยังไม่ตัดเลยหลวงพ่อเอ้ยนะมันทนไม่ได้มันทนไม่ได้ เอาสักหน่อยสักหน่อย เป็นน้ำจิ้ม ถ้าเป็นอยู่อย่างนี้มันก็ตัดไม่ได้หรอกกรรมนะ นั่นเราตัดกรรมเนี่ยมันตัดภพตัดชาติอยู่ พระพุทธเจ้าท่านตัดได้หมดแล้วจึงไม่มีภพไม่มีชาติอีกต่อไปไม่มีชราไม่มีพยาธิไม่มีความรักโลภโกรธหลงมาอีกแล้วเข้าสู่พระนิพพาน ตัดได้หมดแล้ว ละได้หมดแล้ว คราวนี้พวกเราเนี่ยโยม นะ ก็ยังเป็นผู้ไม่ตัดกรรมอันใดเลยนะ ยังรักโลภโกรธหลงอยู่ยังเกลียดยังโกรธยังอิจฉาริษยาใครจะมาทำอะไร ให้มันขัดหูขัดตา นะ เป็นอันว่าต้องโกรธต้องเกลียด ใครจะมาดีเกินหน้าเป็นอันว่าต้องอิจฉาริษยา ญาติโยมอย่างนี้เนี่ยไปอาบน้ำมนต์สัก100 วัด1,000 วัด นะ ไปทำบุญ 9 วัด 10 วัดมันก็ไม่ได้ช่วยอะไรญาติโยม แต่ถ้าหากว่าเราสามารถระงับดับกิเลสภายในใจของเราได้นั่นแหละ เป็นผู้มั่นคงในการให้ทานรักษาศีลเจริญเมตตาภาวนา เป็นผู้มีสติมีปัญญาไพบูลย์แล้วสามารถละชั่วได้ทำดีได้ทำจิตใจ ให้เบิกบานผ่องใสได้นั่นแหละญาติโยมเป็นการตัดกรรม ไม่ต้องมาอาบน้ำมนต์ก็ได้ ไม่ต้องมารดน้ำมนต์ก็ได้ไม่ต้องมาผูกดวงก็ได้นะ แต่ที่มาทำอย่างนั้นก็เป็นกำลังใจ เป็นกำลังใจได้กำลังใจแล้วก็ไปทำความดีนะ ลูกจิราพรบุลือ เพ่งคงสาธุโมทนาบุญนะ นี่ก็ฝากเขาไว้อย่างนี้ เคยทะเลาะเบาะแว้งกันในครอบครัวในวงศาคณาญาติ บ้านใกล้ชิดติดกัน นะ มีญาติโยมมาถามเหมือนกัน หลวงพ่อ จะทำยังไงเนี่ยถึงจะไม่ให้โกรธ มันยอมไม่ได้ ยกเว้นไว้สักคนเถอะนะ โยม เว้นสักคนหนึ่งคนเนี้ย ผีไม่เผาเงาไม่เหยียบ ไปโกรธไปเกลียดอะไรกันนักหนาแล้วโยมไม่ชอบนะ <laughs> คุณโยมธัญพัฒน์ มันไม่ถูกชะตากัน นะ ก็ยังหมกมุ่นอยู่อย่างนั้น มันจะไปตัดอะไรได้ล่ะโยมมันตัดกรรมไม่ได้นะ พระพุทธเจ้าจึงได้ตรัสเขาไว้ว่า อะไรนะ เวเลนะเวเลหิ กรรม เวรย่อมระงับด้วยการไม่จองเวร โยม ก็เรายังจองล้างจองผลาญจองเวรยังโกรธยังเกลียดกันอยู่มันจะไปตัดอะไรเรา มันก็ต้องเกิดมาพบกันทุกภพทุกชาติโยม ก็มาเป็นคู่กรรมคู่เวรคู่เวรคู่กรรมกันมา เหมือนผัวเมียเกิดกันมานั่นแหละโยมมาอยู่ด้วยกันต้องทะเลาะเบาะแว้งต้องเข็นต้องฆ่ากันต้องตบต้องตีต้องหย่าต้องล้าง เป็นกรรมที่ทำต่อกันมา มันก็เลยไม่จบไม่สิ้นสักทีนะ ฉะนั้นมาในชาตินี้ เราอโหสิกรรมให้หมดแล้ว เราไม่โกรธไม่เกลียดไม่โทษใคร ทั้งนั้นเนี่ยนะ <laughs> ดีกับทุกคนได้พูดกับทุกคนได้คุยกับทุกคนได้อภัยให้กับทุกคนได้ไม่ถือโทษไม่โกรธไม่เกลียด นั่นแหละโยมดีกว่าไปอาบน้ำมูกน้ำมนต์ร้อยวัดพันวัด นะดีกว่าไปผูกข้อไม้ข้อมือไปเข้า <laughs> สิ่งเหล่านั้นเป็นการทำเพื่อเป็นการเสริมเพิ่มเติมพลังจิตพลังใจ ให้เราได้ไปทำความดีกันไปตัดกรรมกันไปสะเดาะเคราะห์ไปต่อชะตา นั่นแหละโยมเอาทานเอาศีลเอาภาวนาเอาเมตตาเอาความรักเอาความดีเอาความสามัคคีนั่นแหละ ไปเป็นพลังในการตัดกรรม ให้เราอยู่ร่วมกันได้ อย่างดีและก็มีความสุขลูกเดือนเดือนนะ อ้าวนี่ก็ฝากเข้าไว้ เล็กๆน้อยๆนิดๆหน่อยๆแต่ละเช้าละเช้าตื่นขึ้นมาฟังก็เอาไปพัฒนาจิตใจให้มันดีขึ้นสูงขึ้น นะ <laughs> ถ้ายิ่งฟังยิ่งต่ำนี่ไม่ได้นะ <laughs> ยิ่งฟังต้องยิ่งทำให้จิตใจของเรามันดีขึ้นสูงขึ้นนะ จิตใจของเรามันเข้าถึงธรรมะได้มากขึ้น ลองไปพิจารณาดูว่าวันนี้เนี่ย เราโกรธกี่ครั้งไม่โกรธกี่ครั้ง <laughs> ไปกระทบอารมณ์ที่ไม่พึงพอใจเนี่ยเราโกรธหรือเปล่า โกรธแล้วรู้เท่าทันไหม ระงับได้หรือเปล่าหยุดได้หรือเปล่าเนี่ยญาติโยม นั่นแหละเป็นการตัดกรรมที่ยอดเยี่ยมที่สุดนะ จะเอาอะไรไปช่วยล่ะศีลสมาธิปัญญา สติของเรานี่แหละจะไปช่วยตัดกรรมนะโยมนะ <laughs> ไม่มีน้ำมูกน้ำมนต์ที่ไหนนะ ก็มีน้ำหรือว่ารสแห่งพระธรรมนี่แหละ จะไปชโลมใจของญาติโยมนะ ให้เป็นผู้สามารถมีความรู้ตื่นเบิกบานนะรู้เท่ารู้ทันรู้กันรู้แก้รู้แพ้รู้ชนะรู้จักการให้อภัย นั่นแหละเป็นสุดยอดนะ อ้าวโมทนาด้วยนะจ๊ะนะจ๊ะ <laughs> อ้าววันนี้ มีใครบ้างเดี๋ยวดูก่อน <coughs> ก็มีคณะศรัทธาญาติโยมนะร่วมบุญร่วมกุศลกัน ที่โอนเข้าบัญชีมาก็มีคุณโยมทวีคุณโยมครูอุเรือนเสือน้อย ร่วมทำบุญ ถุงปันใจนะ700 บาทเทศมหาชาติ300 บาท คุณโยมสมควรคุณครูสายสุนีเมืองบุญมา 1,000 บาทอนุโมทนาบุญด้วยคุณโยมวารินเพชรบุญมี500 บาทนะโยมนะที่ทำบุญกันมาโอนเข้า บัญชีธนาคาร หรือขาดตกบกพร่องก็ขออภัยทวงมาก็แล้วกันนะโยมนะ <laughs> จะได้เอามาอนุโมทนานี่ก็ทำบุญอุทิศให้ผู้ที่ล่วงลับ เจ้ากรรมนายเวรนี่ก็คุณโยมธัญรัตน์ อาทองอะไรเนี่ย พาสันนะโยมนะ ทำบุญถวายสังฆทานเพื่ออุทิศนะส่วนกุศลให้บรรพบุรุษนะ เจ้ากรรมนายเวรของข้าพเจ้าองค์ปู่พญานาคราชเอาสาธุ อนุโมทนาบุญด้วย นี่ก็คุณโยมพายัพและครอบครัวสิงหนาถดงช้างดีร่วมถวายถุงปันสุขอีก 2,000 บาท คุณโยมกนกมณีศรีสะเกษ ร่วมทำบุญถวายข้าวสารอีก50 กิโล โมทนาบุญนะจ๊ะ และก็ <coughs> อีกหลายๆคนที่มาร่วมบุญร่วมกุศลกัน ก็ขออนุโมทนาสาธุกับญาติโยมนะ อ้าวนี่ก็ คุณโยมนงนุช นงนุชสุรินทร์คุณโยมกฤษณา จากเชียงรายบอกว่าตอนนี้เชียงรายอากาศเริ่มเย็นแล้วฝนตกมาก็ชื่นใจ บรรยากาศดีนะคุณโยมมนัสท้วมจันทร์ วันพรุ่งนี้ก็ <coughs> เป็นการมอบถุงปันน้ำใจพลังบวร กับ <coughs> ชุมชนพลังบวรทั้งหมด30ชุมชนด้วยกัน ที่วัดดอยท่าเสาร่วมกับทางวัฒนธรรมจังหวัดอุตรดิตถ์นะครับเคลื่อนโครงการพลังบวร เสริมสร้าง ชุมชนน่าอยู่เชิดชูคุณธรรมน้อมนำปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง มาใช้ในการขับเคลื่อนสังคมชุมชนของเราให้มั่นคง ให้ยั่งยืนนะ มั่งคั่งนะมีความอยู่ดีกินดีมั่งมีสีสุขนั่นแหละนะ ก็อนุโมทนานะกับศรัทธาพ่อศรัทธาแม่ญาติโยม ทุกคนทุกท่านนะ ทุกเย็นวันอาทิตย์นะวันอาทิตย์ก็จะมีการเทศน์ มหาชาติเฉลิมพระเกียรติออกอากาศนะเมื่อวันอาทิตย์ที่แล้วก็เป็นกันกุมารมัตสี ในการต่อไปก็จะเป็นกันสกบับมหาราชและก็อาทิตย์ต่อไปก็จะเป็นชอกษัตริย์และก็นครกัน ส่วนต่อไปนั้นก็จะเป็นรายการธรรมะ นะ ก็มาเทศให้ญาติให้โยมฟังกันวิเคราะห์ธรรมตามแหล่ ให้ได้ฟังกันต่อไป สาธุครับวันนี้ตลาดว่า ฝนเดินทาง ถึงบางปะอินอยุธยาแล้ว คาดว่านะ คุณโยมมนัสท่วมจันทร์สาธุครับคาดว่า ฝนคงจะเดินทางมาถึงบางปะอินอยุธยา น้ำก็อาจจะเยอะขึ้นนะก็คงจะต้องฝนจะตกในช่วงนี้แหละในเดือนกันยา ตุลาพฤศจิกาก็น่าจะเบาบางลง หรือจะเป็นอย่างไรก็ไม่รู้คาดการไม่ได้นะแต่ก็ต้องเตรียมเนื้อเตรียมตัวเตรียมใจกันไว้นะ มันเกิดเหตุการณ์อะไรก็จะได้แก้ไขกันได้นะโยมเนาะ ก็ขอโมทนาบุญนะ ท้ายที่สุดนี้ก็ขอ อำนาจแห่งบุญบารมีคุณงามความดีที่พวกเราท่านทั้งหลายได้กระทำแล้ว จงเป็นตบะเดชะพลวะปัจจัยเป็นนิสัยหนุนนำตามส่งให้อยู่ดีกินดีมั่งมีสีสุข แคล้วคลาดปลอดภัยจากไข้โควิดไม่เจ็บไม่จนไม่เจ๊ง ให้เจริญร่ำรวยด้วยกันทุกๆคนเทินขอเจริญพร